สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ teacher น้อยนะคะ ในวิชา Math Subject ค่ะ ในคลิปนี้ เราจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เรื่องการหารจำนวนไม่เกิน 100,000 ค่ะ การหารจำนวนไม่เกิน 100,000 เรื่องแรกเราจะเรียนเรื่องการหารที่ลงตัว โดยการหารที่มีตัวตั้ง 3 หลัก และตัวหารมี 1 หลักเท่านั้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า คุณลุงมีเงิน 545 บาท แบ่งให้หลาน 5 คน
โอ้ส่งคลิปเอาที่นี่สิไปส่งใดล่ะ
คนละเท่าเท่ากัน หลานแต่ละคนจะได้รับเงินคนละกี่บาท การหารก็คือการแบ่งนะคะ อย่างเช่นคุณลุงเนี่ยมีเงิน 545 บาท เขาจะแบ่งให้หลาน 5 คนคนละเท่ากัน ทีนี้เราก็เอาจำนวนเงิน 545 บาทเนี่ย
อันนี้อันเก่า
มาแบ่งออกเป็น 5 ส่วน การแบ่งการคำนวณเราจะใช้โดยวิธีการหารนะคะ
อีหยัง
ทีนี้เรามาดู
ก็เลือกเอาแม่
เราก็จะตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ 545 หารด้วย
สี
5 โดยจะมีวิธีคิด
เขียว
หรือวิธีทำอยู่ 2 วิธีก็คือวิธีที่ 1 การหารยาว และวิธีที่ 2 การหารสั้น มาดูวิธีที่ 1 ก่อนการหารยาวนะคะ เราก็ตั้งนะคะ หน้าตาของการหารยาวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อันใดเข้าได้ เอาก็เวลานั้นเราก็เลือกเอาติล่ะ
545 จะอยู่ข้างในเป็นตัวตั้ง
เราก็เลือก
และเลข
บ่เราก็ไป
5 อยู่ข้างนอกก็คือเป็นตัวหาร
เลย
ฉะนั้น
อันนี้เราก็ส่งบ่ได้
เราจะต้องหาคำตอบโดยใช้สคูลแม่
ที่
5เราจะต้องดูสคูลแม่5นะคะ
ไม่ไปใบงานมาสเตอร์
ทีนี้ เราจะหารกันทีละหลัก เราจะต้องหาร ตัวหลักร้อยก่อนนะคะ คือเลข5ตัวแรกนี้ ทีนี้เราก็มาดู 5 คูณกับเลขอะไร ใส่ด้านบนนะคะ แล้วได้ 5 นะคะ ก็คือ 5 คูณ 1 เป็น 5 นะคะ เลข 1 5 คูณกับเลข 1 แล้วได้ 5 นะคะ ก็คือใส่ 5 ให้ตรงกับเลข
เทื่อมันก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดงาน
5 ตัวนี้ ฉะนั้น 5 คูณ 5 เมื่อเราคูณได้แล้ว เราก็เอามาลบกัน 5 ลบ 5 ได้ 0 นะคะ 5 ลบ 5 ได้ 0 แบบนี้ นะคะ พอลบกันปุ๊บ เราก็ชักลงมา 1 หลักนะคะ ก็กลายเป็นเลข 4 เลข 0 และเลข 4 นะคะ ฉะนั้นเมื่อเราชักลงมาแล้ว
อันนี้ยังบ่ส่ง
เราก็ทำการหารต่อ 5 มันคูณกับเลขอะไร ก็ใส่ให้ตรงเลข 4 นะคะคำตอบ
ก็แล้วแต่เราจะ
5 คูณกับเลขอะไรได้ 4 นะคะ ฉะนั้น 5 คูณ 1 มันก็เป็น 5 มันเกินเลข 4 ฉะนั้นเราก็ต้องเอา 5 คูณ 0 ได้
ก็ต้องเลือกภาพนี้ล่ะ
0 แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ 0 ไป นะคะทีนี้พอใส่ไปปุ๊บ4ลบ0ได้4ตัวนี้นะคะ4ลบ0ได้
อย่างนี้ใช่ไหม
4 แล้วก็ชัก 5ลงมา
ทีนี้พี่แวว พูดเสร็จแล้วพี่แววก็มากด
กลายเป็นเลข
layer
45เลขตัวชักลงมานะคะเราต้องใส่
ก็กด ข้างล่าง
ให้ตรงกับ
ไปงาน
แถวเดียวกันให้ตรงกับคำตอบที่ลบนะคะ
เลือกไปงานปุ๊บ
กลายเป็นเลข
ก็จะขึ้นมาแบบ
45ฉะนั้นเราก็ต้องมาหาเลข 5 5คูณกับเลขอะไรเราได้ 45
มันก็ต้องเว้นระยะ สมมติว่าเขาเว้ามาแล้ว สมมติว่าเขาเว้ามาแล้ว
ก็จะได้
ปุ๊บ
5คูณ
ปุ๊บ
9 เป็น 45 45ลบ
เว้ามา ไปงานในที่นี้มันก็จะเด้งขึ้นมา แต่ว่าเขาต้องเลือกพื้นหลังให้เบิดก่อน
45 ได้ 0นะคะ
ต้องเลือกสมมติเขาสิเอา 10 พื้นหลังจังซี้
เมื่อ 5 ลบ 5 45ลบ 45ได้0 หมดตัวชักแล้ว
เราก็ต้องเลือก พื้นหลังทั้งหมด
เมื่อหมดตัวชักแล้วเราก็หยุด
ครบเบิดก่อน
คำว่าหยุดก็คือพอหยุดแล้วก็คือมันไม่มีตัวหารอีกแล้ว คำตอบก็จะได้109ฉะนั้นนะคะลุงจะต้องให้เงินหลาน5คนคนละ109บาทนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะ ก็คือวิธีที่2ก็คือหารสั้นนะคะการหารสั้นหน้าตามันเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะหารสั้นนะคะ
ขึ้นไปอัดคลิปผู้ปกครอง
545อยู่ข้างในเลข5คือตัว หารก็คืออยู่ข้างนอกนะ วิธีคิดนะคะ5คูณกับเลขอะไรได้5 5คูณ1เป็น5 5ตัวนี้ถูกคูณถูกหารไปแล้วไม่เหลือแล้วหลักต่อไป5คูณกับเลขอะไรได้4ไม่มีเพราะ5คูณ1ก็เป็น5แล้วก็ต้อง5คูณ0ได้0 0ลบ4เหลือ4 4ตัวนี้ในหลัก10ยังเหลือก็ ไปอยู่ในหลักหน่วยก็คือเป็นเลข45 5อะไรได้45 5คูณ9เป็น45นะคะ ฉะนั้น545หาร5ก็ได้เท่ากับ109นะคะ หลานแต่ละคนจะได้รับเงินคนละ109บาท ทีนี้มาดูต่อนะคะคือการหารไม่ลงตัว นะคะการหารไม่ลงตัวก็คือเหลือเศษนั่นเองเขาบอกว่าสวนส้มแห่งหนึ่งมีส้ม785กิโลกรัม ถ้าสวนส้มนำส้มใส่ถุงถุงละ9กิโลกรัม จะจัดส้มได้ทั้งหมดกี่ถุงและเหลือส้มกี่กิโลกรัมนะคะ ทีนี้เรามาดู วิธีทำนะคะก็คือหารยาวก่อนประโยคสัญลักษณ์785หาร9วิธีทำจะมี2วิธีก็คือการหารสั้นและการหารยาวนะคะเรามาดูการหารยาวก่อนก็คือตั้ง นะคะ785เป็นตัวตั้ง9เป็นตัวหารนะทีนี้การหาร9อะไรได้7มันไม่มีใช่ไหมคะข้อ9คูณ1ก็เป็น9แล้วมันเกินนะคะ ฉะนั้นเราก็ขยับมานะจากเลข7ขยับมาหาเลข8กลายเป็นเลข78นะคะ9อะไรได้เลข78มีไหมคะ ถ้ามันไม่มีนะคะให้เอาจำนวนที่ใกล้เคียงคำว่าใกล้เคียงจะต้องน้อยกว่าเลข78และเราจะใช้เลขมากกว่าเลข78ไม่ได้นะคะคำว่าใกล้เคียงนะคะ9อะไรคะ ก็จะเป็น9คูณ8เป็น72แบบนี้8ลบ2เป็นเท่าไหร่คะ8ลบ2เป็นเหลือ6นะคะใส่เลข6ก่อนเสร็จแล้วก็ชักเลข5ลงมา กลายเป็นเลข65 9คูณกับเลขอะไรได้65 9คูณ7 63 63 65ลบ63 5ลบ3เหลือ นะคะทีนี้มีตัวชักไหมไม่มีในเมื่อมันไม่มีตัวชักเราก็สต็อปก็คือพอคำตอบก็คือ นะคะ785หาร9ก็จะได้8เศษ2แบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อเรามาดูการหารสั้นนะคะ ก็คือ9หาร785 9อะไรได้7ไม่มี9คูณ0ได้0 0ลบ7เหลือ7ก็คือ7ตัวนี้ก็ขยับมาหาเลข8ก็เป็น78นะคะ9อะไรได้78 9 8 72นะคะ9 8 9 8 72 72ลบ78ก็จะเหลือ6 6ตัวนี้นะคะก็ขยับมาหาหลักหน่วยก็กลายเป็นเลข65 9อะไรได้65 9 7 62 62นะคะ 9 7 6 62 9 7 63นะลูกโทษทีลูก9 7 63 63ลบ65เหลือ2ตัวนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะ875หาร9ก็ได้เท่ากับ87เศษ2นะคะนักเรียนสังเกตไหมว่าคำตอบจะเหมือนกันนะคะก็คือการหารสั้นหรือหารยาวคำตอบถือแม้ว่าวิธีแสดงวิธีทำจะไม่เหมือนกันแต่คำตอบจะตรงกันจะเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นนะคะเขาจะจัดส้มได้ทั้งหมด87ถุง และเหลือส้ม2ผลนั่นเองนะคะ อ้าว teacher ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย